CRV คันนี้ท็อปสุดในตารางค่ะบอกเลยนะคะพร้อมกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยมีระบบเนวิแล้วก็มีเบาะหนังให้มาจากโรงงานพี่ค่ะ 2.5 EL คันนี้ท็อปสุดในตารางสาวก Honda ตามหา CRV อยู่ใช่ไหมแม็กลายนี้นะคะเป็นลายเฉพาะรุ่นของเขาอย่างสวยอย่างว้าวนะคะ CRV คันนี้นะคะ7ที่นั่งด้วยใครที่กำลังมองหาคันนี้นะอย่างว้าวอย่างคุ้มไม่ต้องคิดอะไรเยอะรีบจับรีบจองกันให้ไวดูคลิปให้จบดูคลิปเต็มกันให้จบแล้วคันนี้กระซิบได้เลยฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนหรือนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากทำสัญญาจัดไฟแนนซ์พี่สามารถซื้อสดได้นะคะในราคา 759,000 บาทได้ปี 18 แล้วก็ไม่ใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสนใจนะคะติดต่อเข้ามาจองเข้ามาเลยนะคะหรือสอบถามรายละเอียดเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ขาเจอกันในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A นะคะวันนี้เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะมาพร้อมกับน้อง Honda CRV กระซิบเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะพี่นะคะได้ตัวท็อปสุดบนตารางนะคะคันนี้7ที่นั่งด้วยนะพี่นะคะไม่ใช้งานแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะพี่ขาเป็นสีเทาดำนะตรงตามเล่มทะเบียนนะคะคันนี้นะโอ้โหอยากจะบอกว่าใครได้ไปนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ rate ประมาณ 14,000 บาทนะคะพี่ค่ะตลอดอายุสัญญานะคะแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากออกง่ายได้ทุกอาชีพนะวินาทีนี้ตอนนี้นะการเร็วงานไวนะไว้ใจอยู่เลยนะพี่นะคะคันนี้นะอยากจะให้ได้มากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถเนี่ยไม่ช้ำเลยไม่ได้ทำอะไรมาเลยเกรด A A แท้ๆ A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  เลยคันนี้นะคะแล้วก็ระบบทุกอย่างได้มาอย่างท็อปๆเลยพี่ค่ะมาเรามาดูความเดิมของน้องกันไม่ได้พูดอะไรเยอะมากมายจัดมาเลยค่ะเดี๋ยวพาดูความเดิมค่ะถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือนะคะรีบทักหาโอนจองเข้ามาได้เลยนะคะจองออนไลน์ได้หรืออยากเห็นรถตัวจริงมาหาอยู่ได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่มีนบุรีถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือ add ไลน์จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเจอกันใน บริษัทได้นะทุกวันเลยนะคะเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นพี่ค่ะหรือโทรนัดล่วงหน้าก็ได้ค่ะอยู่รอพี่ๆได้บริการพี่ๆได้ตลอดนะคะพี่ค่ะอยู่ดึกอยู่ดื่นอยู่ได้ขอแต่พี่ๆมาเยี่ยมเยียนกันนะคะพี่ค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเรามาดูความเดิมของน้องกันดีกว่ามาเลยจ้า มาเรามาดูความเดิมของรถกันเลยนะคะพี่ไม่ต้องพูดเยอะตามสไตล์ช่องเรานะคะ ดูไฟหน้านะคะโหเส้นสายเรียงสวยแบบนี้เดี๋ยวกดรีโมทให้ดูไฟนะคะรีโมทนะคะเป็นแบบกุญแจแบบรีโมทแบบ smart keyless แล้วกดนี่เห็นไหมจ๊ะโอ้โหไฟนะคะเส้นสายออกอย่างสวยๆนะคะโคมแท้โคมเดิมนะคะไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะไม่มีแตกลายงาคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นพี่จ๋าบอกเลยคันนี้อย่างว้าวนะคะโลโก้กระจังหน้าเดิมแท้ๆเลยจากโตโยต้านะคะ นี่ไหมเห็นไหม เหลี่ยมสีคมชัดสีเทานะคันนี้สีเทาตรงเล่มนะคะรถคันนี้พี่สามารถนะคะนำเลขเครื่องเลขตัวถังไปเช็คได้เลยไม่แท้แน่นอน 100% นะคะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะเหลี่ยมคมสีชัดแน่นอน 100% นะคะพี่คะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาเดี๋ยวอิ๋วพาเดินมาข้างๆค่ะพี่นะคะนี่รายละเอียดนะคะให้ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้นะคะแนบชิดสนิทเรียบร้อยนะคะรอยต่อระหว่างกันชน ยางจ้ะ ยางได้ยางขอบ18นะคะ23560 R18 คันนี้นะคะยางนะคะยางอะไรมีมาให้โอ้โทษทียางนะคะมีมาให้ครบๆนะคะลายแม็กนะคะแม็กเดิมแม็กแท้จากโรงงานนะคะเราเก็บงานให้นะคันนี้เป็นสภาพแรกเข้าดิสเบรกนะคะเบรกเหลือเหลือเลยนะคะแล้วก็นะคะดูโช้คแท้เบ้าแท้เบ้าเดิมเลยนะคะพี่หารอยหัวน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นดูนะคะด้านข้างนะคะมีโครเมียมแต้มแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยก้มลงด้านล่างนิดนึง เลิศปะล่ะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่ขาบอกแล้วคันนี้พลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำหนูไม่รับหนูไม่ซื้อนะคะหนูไม่รับเข้ามาแล้วก็นะคะดูฟิล์มนะคะฟิล์มติดมานะคะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆพร้อมกับคิ้วกันสาดแล้วกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ติดมาเรียบร้อยพี่คันนี้อย่างว้าวนะด้านบนให้ดูสูงๆเลยอ่ะ มันจะมีสักกี่คนที่ให้พี่ได้ดูด้านบนกันด้วยเลื่อนลงมาเดี๋ยวตาลายพี่ค่ะ มองมุมเฉียงนะคะมองมุมเฉียงให้ดูนะคะรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบไม่มีแน่นอน 100% ไฟท้ายนะคะพี่ดูนะ เรากดนี้หนูชอบไฟเขามากเลยไฟเขาสวยนะคะรุ่นนี้ไฟเป็นเอกลักษณ์นะคะขายดีด้วยนะคะพี่ค่ะนะคะตัวท็อปแบบนี้นะคะสภาพสวยๆแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าที่ขับรถ segment นี้นะคะ เขาจะดูแลรถดีอยู่แล้วนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะพี่นะคะแล้วก็ CRV เห็นไหมมีมาตรงรุ่นนะคะ Honda แท้ๆนะคะพี่ กล้องถอยนะคะจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยหนูกดเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูก่อน รุ่นนี้เป็นแบบคลิกได้ด้วยนะระบบคลิกได้นะคะแต่ว่านี่ค่ะเปิดท้ายนะคะเปิดท้ายแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาถือข้าวถือของเยอะๆนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะใช้ระบบแบบคลิกก็ได้นะคะหรือจะกดแบบนี้ก็ได้พี่ขา7ที่นั่งด้านในสะอาดสะอาดนะคะ สวยปะล่ะพี่นะคะ เส้นไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินะคะ โครงสร้างแท้ โครงสร้างประตูฝาท้ายในโครงสร้างเดิมแน่นอน 100% หัวน็อตไม่มีขยับเบสอาร์คอยู่ครบนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ สีเดิมสีแท้จากโรงงานไม่มีเข้าข้างมาแน่นอนซ้ายขวาสภาพเดิม 100% พี่จ๋าเห็นไหมจ๊ะ พี่ว่าสวยปะล่ะอิ๋วว่าสวยนะ สวยมากเลยคันนี้ ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะเห็นไหมใส่ของนะคะ ฟังก์ชันกิฟเก๋ยูเรกามากคันนี้นะคะ นี่ไฟท้ายนะคะไม่มีนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ รอยแบบว่าไอ้น้ำคราบไอ้น้ำใดๆไม่มีทั้งสิ้นพี่ แล้วทีนี้เราสามารถกดปิดฝาท้ายได้อย่างนี้ด้วย นี่กดแช่เลยนะคะ เราจะลำบากกันไปทำไมซื้อรถขนาดนี้แล้วพี่ค่ะ ฟังก์ชันมันต้องมาครบมาเต็มพี่ค่ะ สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มีไฟเบรกมาให้แล้วนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะจ๊ะ ได้เดิมๆมาจากโรงงาน เอาเราเริ่มด้านหลังกันดีกว่า เอารีวิวแบบไม่เหมือนกับว่าเจ้าเมืองเขา เราเข้าจากหลัง โทษทีค่ะกุญแจตกนะ <laughs> มาเราเข้ามาจากด้านหลังพี่ดูโครงประตูจ้ะแท้เดิมไหมอ่ะ เห็นไหม แท้ๆเดิมๆเลยพี่นะคะ แผงประตูด้านในสะอาดสะอ้านค่ะ มีแบบหนังนะคะ เดินได้สีขาวตัดกับสีดำของตัวหนังนะคะลำโพงเห็นไหม โอ้โห เครื่องเสียงนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ลายไม้ตัดมาให้เรียบร้อยคันนี้บอกเลยสวยกระจกบานแท้ฮอนด้านะจ๊ะพี่นะคะ เม็ดโอเม็ดอาร์คนะพี่มาแกะดูได้เลยอยู่ครบๆเลยนะคะ หนังแท้หนังตึงแน่ๆจากโรงงานนะคะ คันนี้บอกแล้วท็อปสุดบนตารางนะคะ ราคานี้แบบว่าเบามาก 750,000 759,000 ฟรีดาวน์ได้ด้วยพี่นะคะ อันนี้เบาะนะคะเป็น7ที่นั่งนะคะ เบาะหลังกว้างๆเลยนะคะ สามารถพับได้นะจ๊ะ พับแบบว่าให้เรียบแบบพับ2แถวอย่างนี้ได้เลย พับ2แถวได้ถ้าเราจะแบบขนของเยอะๆนะพี่นะ หรือของชิ้นใหญ่ๆพี่นะคะ แอร์แยกให้แล้วเรียบร้อยด้านหลังนะคะ แล้วก็มีแบบว่าชาร์จแบตไฟได้ด้วย USB นะ ไม่ต้องแย่งกันกับคนที่นั่งข้างหน้านะพี่นะนะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่ เดินไปเดินมาก็มาถึงด้านหน้ามาดูด้านคนขับกันบ้างดีกว่า ควบคุมแบบไฟฟ้ากันทั้งหมดแล้วในแผงจ้า อิ๋วว่าอิ๋วชอบนะอิ๋วชอบลายไม้ที่เขาตัดมานะ ตัดเข้ามาแบบดีไซน์แบบหรูหราพี่อ่ะพวงมาลัยเห็นไหมคะ3ก้านนะคะ multifunction จบจบครบครบนะคะ มีนะคะ ระบบนะคะ เตือนนะคะ การออกนอกเลนพี่ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะคะ ได้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ คอนโซลหน้าแบบครบๆจ้า คอนโซลหน้าแบบสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ หนังแท้หนังเดิมจากโรงงานตึงๆเลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดแน่นอน 100% เกียร์อัตโนมัติให้แล้วจ้า ระบบเป็นแบบ touch screen บนกล้องแสดงผลนะคะพี่ขา จอเป็นแบบทัชสกรีน มีกล้องถอยพร้อมโรงงานมาให้แล้วเซ็นเซอร์มีนะจ๊ะนะคะ ไม่ต้องห่วงรุ่นนี้บอกแล้วว่าท็อปไม่ห่วงออปชั่นแน่นอน 100%นะคะ ถ้าชอบแล้วนะพี่รีบจับรีบจองกันให้ไวเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ จะซื้อสดหรือว่าจะทำสัญญาจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ หนูยินดีบริการนะอยู่ยินดีบริการ อยู่จังหวัดไหนภาคไหนพี่ได้หมด ไม่ต้องห่วงนะคะ ดูแลให้นะคะ งานเร็วงานไวต้องไว้ใจอยู่นะนะคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะ รีวิวกันแบบ เร็วๆ จวดจ้าดฟาดบึ้มตามภาษาของเราพี่ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รบกวนนะ เป็นกำลังใจให้อยู่หน่อยนะนะคะ เพื่อจะให้ไม่พลาดรถมือสองเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ ฟรีดาวน์คือฟรีดาวน์ฟรีดาวน์จริง ๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆสำหรับคลิปนี้ถ้าให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีจ้า